สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนธันวาคมของปี 2566 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกุมภ์กันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีกุมภ์นั้นถือเป็นราศีกลางธาตุลมนะคะ มีพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นดาวประจำตัวค่ะ ส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์นั้น มักจะมีบุคลิกที่แคล่วคล่องว่องไวนะคะ มีความเฉลียวฉลาดทันคน จับผิดเก่ง ช่างสังเกต มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ชอบในเรื่องของการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสนุกสนานล่าเริงอยู่ในตัวเอง ส่วนใหญ่จะเจ้าชู้มีเสน่ห์อีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เอาพวกเอาพ้อง ใจคอกว้างขวาง จิตใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือ บางท่านอาจจะช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าตนเอง เหมือนเป็นนักสังคมสงเคราะห์เลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเป็นพวกสายเปย์อีกด้วย เวลารักใครก็จะรักอย่างจริงจังนะคะ รักแรงเกลียดแรง ขี้หึง เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา ทำอะไรก็จะเอาจริงเอาจังถึงขั้นหลงไหลและทุ่มเทค่ะ แต่สักพักก็อาจจะเบื่อแล้วก็ไปหลงไหลกับสิ่งอื่นต่อไปนะคะ จึงทำให้ชาวราศีกุมมักจะมีพรสวรรค์ที่ดีค่ะ เวลาหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็ทำได้หลากหลายทีเดียวเลย แล้วก็เป็นพวกที่มี sixth sense ดีอีกด้วยนะคะ คาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เป็นพวกฝันแม่น มักสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับต่างๆ เช่น โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา หรือการทำฌานสมาธิเป็นต้นค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ต่อเนื่องมาจากเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ถือว่าพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุม เดินโคจรได้ตำแหน่งวรโคตมะนวางค่ะ ซึ่งตำแหน่งวรโคตมะนวางนั้น ถือว่าเป็นนวางอันประเสริฐที่แข็งแกร่งนะคะ และเดินในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา และยังคงได้ตำแหน่งวรโคตมะนวางนี้ ไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งตำแหน่งวรโคตมะนวางนี้นะคะ นอกจากจะเป็นนวางอันประเสริฐแล้ว ก็ยังหมายถึงความแข็งแกร่งของดวงดาวและตัวนวางอีกด้วยค่ะ จึงถือว่าเป็นตัวช่วยส่งเสริมวาสนาอีกด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ก็จะเกิดเกณฑ์บุญนำพาวาสนาส่งเสริมให้กับชาวราศีกุมสุขสำเร็จสมใจปรารถนาที่ท่านปรารถนาค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการงานกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องงานนั้นถือว่าในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะจากอิทธิพลของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนะคะจะเดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นก็จะหมายถึงความเติบโตความก้าวหน้าและความมั่นคงนะคะจึงส่งผลให้ในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้เป็นเวลาโดยประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะการงานของท่านก็จะมีความเติบโตก้าวหน้าเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่หยิบจับทำอะไรก็จะสุขสำเร็จสมความปรารถนาของท่านค่ะ โดยในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะคะดาวการงานของท่านเดินโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ราชาแห่งฤกษ์ค่ะส่งผลให้มีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะสำหรับท่านที่ทำงานประจำท่านก็มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะและบางท่านอาจจะหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าอาจจะได้รับการยกย่องชื่นชมจากผู้คนที่อยู่รอบตัวท่านหรือว่าจากเจ้านายของท่านค่ะและสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะถือว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคู่ค้าของท่านหรือว่าจากลูกค้าของท่านเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะคะดาวการงานของท่านเดินโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์สมโนฤกษ์ค่ะซึ่งฤกษ์สมโนฤกษ์นั้นนะคะถือว่าเป็นฤกษ์ที่สนับสนุนการงานที่เป็นลักษณะแบบเรียบๆสงบๆไม่เหมาะกับการแข่งขันหรือว่าไม่เหมาะกับการที่ทำอะไรในการโลดโผนโจรทะยานนักนะคะจึงควรรักษาประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ทำให้งานนั้นมีความคงเส้นคงวาค่ะโดยในช่วงวันที่ 8 ถึง 26 ธันวาคมนี้นะคะท่านก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะทำการแข่งขันหรือว่าช่วงชิงตำแหน่งหรือว่าชิงไหวชิงพริบใดๆค่ะเพราะมีแนวโน้มที่จะเสียหายมากกว่าที่จะได้เปรียบนะคะ และจะมีข้อดีเป็นพิเศษค่ะสำหรับท่านที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือว่าทำงานที่เป็นลักษณะของการสอนหนังสือหรือว่าการให้ความรู้กับคนอื่นในลักษณะของครูบาอาจารย์นะคะถือว่าในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้จะสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 27 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 13 มกราคมในปีหน้านะคะถือว่าดาวการงานของท่านเดินโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ทลิตโทฤกษ์ค่ะซึ่งฤกษ์ทลิตโทฤกษ์นั้นจะส่งผลดีในเรื่องของการติดต่อวิ่งเต้นประสานงานนะคะแล้วก็ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อวิ่งเต้นประสานงานเนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของการวิ่งเต้นดังกล่าวนี้ อาจจะต้องจ่ายเงินทอน เงินใต้โต๊ะ เงินเปอร์เซ็นต์ หรือว่าค่าของขวัญต่างๆค่ะ โดยท่านควรจะประเมินบวกลบคูณหารให้ดีนะคะ ว่าท่านจะได้คุ้มเสียหรือไม่ ถ้าเสียมากกว่าได้ ก็อาจจะต้องละเว้นในเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินบ้างนะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ หากเรามองโดยภาพใหญ่นะคะ จากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของชาวราศีกุม เดินโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ โดยได้ตำแหน่งราชาโชคนั้นมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะคะ และยังเลยข้ามปีไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนในปีหน้าค่ะ สำหรับตำแหน่งราชาโชคนั้น ครูท่านกล่าวว่าเปรียบเสมือนโชคจากบุญเก่านะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกุมบางกลุ่มค่ะ มีสภาพคล่องที่ดีนะคะ และแม้ว่าชาวราศีกุมบางกลุ่ม จะมีเหตุสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้าง แต่ท่านก็จะหมุนได้ดีค่ะ และถ้าเราจะมองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าสภาพคล่องในเรื่องเงินเงินทองทองฝั่งขาเข้าของท่านยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ เรียกว่างานของท่านยังก่อเกิดรายได้ที่ดีนะคะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินทองจากคนรักคู่ครองของท่าน จากหุ้นส่วนในการทำธุรกิจ หรือว่าจากเพศตรงข้ามอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรกุลและในปีนักษัตรชวดนะคะ ถือว่าท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีกว่าชาวราศีกุมท่านอื่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมียอดขายที่ปังเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือน ได้โบนัสก้อนโต หรือว่าได้เงินปันผลพิเศษนะคะ และสำหรับบางท่านอาจหมายถึงการที่ลูกหนี้นำเงินมาใช้คืนเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ โดยในช่วงวันที่ 3 ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ 28 มกราคมปีหน้าค่ะ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะ เดินโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ทลิตโทฤกษ์ค่ะ ซึ่งหมวดฤกษ์ทลิตโทฤกษ์นี้นะคะ อาจจะส่งผลให้รายจ่ายของท่านพุ่งแซงหน้ารายได้ค่ะ โดยครูท่านกล่าวว่า ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความฟุ่มเฟือยนะคะ บางท่านอาจจะเสียเงินกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรือว่าบางท่านเนี่ยเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ซึ่งเวลาที่ดาวการเงินเดินโคจรเข้าหมวดฤกษ์ทลิตโทฤกษ์แบบนี้นะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นกู้เงินเขามาเปย์ตัวเอง หรือว่าเปย์บุคคลอันเป็นที่รักก็เป็นไปได้ค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะต้องจัดงานเลี้ยงกินเลี้ยงสังสรรค์ขึ้น แต่ว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยไม่มี ก็อาจจะต้องกู้เขามาจัดงานดังกล่าวนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยต้องกลับไปหาครอบครัว ต้องกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แต่ว่าเงินในกระเป๋าไม่พอ ก็อาจทำให้ต้องไปกู้เขามาแจกจ่ายเป็นต้นค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะที่มีรายจ่ายพุ่งแซงหน้ารายได้แบบนี้นะคะ หากท่านลองย้อนนึกดูในช่วงระยะเวลาอันใกล้ที่ผ่านมา ก็คือในช่วงกลางเดือนเมษายนจนถึงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นเวลาโดยประมาณ2เดือนนะคะ ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน ก็เคยเดินโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ทลิตโทฤกษ์แบบนี้มาแล้วเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ นับจากนี้ไปโดยประมาณ2เดือนค่ะ ท่านควรทำบัญชีเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของท่านให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจทำให้ท่านขาดสภาพคล่องได้ค่ะ อีกทั้งยังควรยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ๆนะคะ โดยที่เวลาท่านจะใช้จ่ายเงินทองก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็ควรจะตรวจสอบดูก่อนว่าเป็นเรื่องจำเป็น หรือว่าเป็นเพียงแค่ตอบสนองความอยากได้ อยากมี อยากกิน หรือว่าอยากเปย์บุคคลอันเป็นที่รักของตัวท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องโชคลาภนั้น ถือว่าในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ เดินโคจรได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ค่ะ ซึ่งครูโหรท่านกล่าวว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย จึงส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะมีโชคฟลุก หรือว่าหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงเฮงดวงปังนะคะ และมีโอกาสได้ลุ้นโชคก้อนโตค่ะ ส่วนในช่วง3สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ โดยเริ่มไปตั้งแต่วันที่7ธันวาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ จากอิทธิพลของดาวพุธ ซึ่งถือว่าเป็นดาวโชคลาภจากการเสี่ยงของท่าน เดินโคจรเข้าสู่เรือนการงานนะคะ จึงส่งผลให้ท่านค่อนข้างจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นพิเศษค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักนั้นถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ จากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของท่านนะคะ เดินโคจรเข้าสู่เรือนการงานค่ะ โดยเดินต่อเนื่องในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ถือว่าคนรักคู่ครองของท่านจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่าน ทั้งงานส่วนตัว แล้วก็งานส่วนรวมภายในบ้านเรือนให้แก่ท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ เมื่อคนรักของท่านทำดีนะคะ ก็อย่าลืมหอมแก้มขอบคุณเขาสักหนึ่งฟอดค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนรักของท่านทำตัวน่ารักต่อไปและต่อไปค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ หากมีคนโสดแบบเดียวกันกับท่าน พลัดหลงเข้ามาติดต่อประสานงาน หรือว่าให้ความช่วยเหลือการงานแก่ท่านนะคะ ท่านอย่าลืมตรวจจับเคมีค่ะ ว่าตัวเขากับท่านเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันหรือเปล่า ถ้ามีเคมีที่ตรงกัน หรือว่ามีจังหวะหัวใจที่เต้นตรงกันนะคะ ท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ถือว่าดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองของท่านเนี่ย เดินโคจรเข้าสู่เรือนโชคลาภค่ะ ส่งผลให้ท่านค่อนข้างมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เข้าทำนอง Lucky in Love Lucky in Game เลยค่ะ และถือว่าท่านเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะได้ฟินจิกหมอน แบบฟินไม่ไหว ไม่แพ้ชาวราศีอื่นๆอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนั้นก็ถือว่าอิทธิพลของพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของตัวท่านเองนะคะ เดินโคจรได้ตำแหน่งวรโคตมนวาง ซึ่งถือว่าเป็นนวางอันประเสริฐนะคะ ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านเข้าสู่โหมดแข็งแกร่งค่ะ โดยเป็นลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ และเลยไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วง 2 เดือนดังกล่าวนี้นะคะทำให้สุขภาพกายใจของท่านค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างนะคะ โดยในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะ จากอิทธิพลของดาวอังคาร ที่เดินโคจรเข้าเล็งดาวเกตและดาวมฤตยูในมุมตั้งฉากกับดวงชะตาของท่านนะคะ ท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือว่าเกิดเลือดตกยางออกค่ะ สำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือว่าต้องทำงานที่ปีนป่ายขึ้นที่สูงนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความร้อน หรือว่าของแหลมคม ท่านอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ